สวัสดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ YouTube Channel ของมุกอีกแล้วนะคะ MISSMOOK เมลเบิร์นนะคะ วันนี้ค่ะ จะเป็นคลิปที่ทำงานในคาเฟ่อีกแล้วนะคะ หลังจากที่ตอนนี้เนี่ยเมลเบิร์นเนี่ยเปิดเมืองแบบเต็มรูปแบบนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ประมาณ7โมงครึ่งนะคะ มุกกำลังไปทำงาน ซึ่งร้านนี้นี่ก็ไม่ไกลบ้าน แล้วก็นี่ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้นะคะ ก็เป็นเครื่องทำกาแฟ 3 หัว แล้วก็มีเครื่อง Uber Milk นะคะ ที่เป็นเหมือนกับตัวตีนม auto สำหรับนม full cream นะคะ แล้วก็ร้านนี้ก็จะมี กาแฟ Single Origin แค่ตัวเดียวนะคะ กาแฟนมก็จะเป็นUrban Blend นะคะ ที่ก็จะ blend มาสำหรับการใช้สำหรับกาแฟนมต่างๆ นม base ต่างๆ กาแฟดำก็ Single Origin แล้วก็ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ เช้าๆเนี่ยจะยังไม่ยุ่งมาก ร้านเนี่ยนะคะจะเริ่มยุ่งประมาณตั้งแต่8โมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ จนถึงประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมง ซึ่งก็จะเป็นชั่วโมงเร่งด่วน ก็จะแล้วแต่วันนะคะ บางวันก็จะ คน take away เยอะ บางวันก็จะทานในเยอะ แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะยังมี restriction บางส่วนของความห่างของโต๊ะนะคะจำนวนคนที่เขายังไม่ให้เข้ามานั่งในร้านเยอะนะคะ ร้านก็จะรับเป็น นั่งในร้านเนี่ยได้ประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณ 30 คนนะคะ นั่งนอกร้านเนี่ยได้ประมาณไม่จำกัดแล้ว คือมีโต๊ะเท่าไหร่ใส่เต็มที่นะ ส่วน take away ร้านนี้ก็จะยุ่งมากค่ะ เพราะว่าก็จะเป็น area ที่เป็น Family เป็นคนที่จะไปใช้ชีวิตในวันอาทิตย์นะคะ บางทีก็จะพาลูกพาหลานมาซื้อกาแฟก่อน แล้วก็อาจจะไปเดินเล่นไปเที่ยวไปช้อปปิ้งใน area อื่นนะคะ ก็จะมาเริ่ม start the day หรือว่าเริ่มซื้อกาแฟแก้วแรกที่นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Baby Chino นะคะ จะเป็นฟองนมนะคะ ก็จะเป็นนม full cream ซะส่วนใหญ่นะคะ นอกจากว่าเด็กมี allergy ที่จะดื่มนมวัวไม่ได้ก็จะเป็นนมทางเลือกต่างๆ ซึ่งเราก็จะชาร์จราคาเพิ่มนะคะ ก็ ที่นี่ก็รับ keep cup นะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ยมี แก้วมาจากที่บ้านนะคะ ก็สามารถเอามาให้ที่ร้านได้นะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มต้นช่วงเวลาของความยุ่งโกลาหลในช่วงเช้าแล้วนะคะ ก็จะเริ่มประมาณสัก8โมงครึ่ง9โมงเป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีทั้ง take away แล้วก็กินใน ซึ่งร้านเนี้ยเขาจะมีการ print docket หรือว่า order ผ่านทาง กระดาษที่มาเป็น docket กระดาษแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องดูเอาว่ามันเป็น docket สำหรับ table โต๊ะ หรือว่ามันเป็น docket ที่มีชื่อลูกค้า ก็คือถ้าเป็น table เนี่ยก็คือสำหรับกินใน แต่ถ้าเป็น docket ที่มีชื่อลูกค้าเนี่ยก็คือ take away คนที่ทำช็อตก็จะต้องเป็นคนที่ดูตรงนี้ว่ามันเป็น take away หรือว่ามันกินในนะคะ ส่วนวันนี้นะคะมุกก็ยืนตำแหน่งเดิมก็คือตำแหน่งของคนตีนมค่ะ ก็เป็นตำแหน่งที่ชอบนะ เพราะว่าแบบเรารู้สึกว่ามันสนุกแล้วเราก็ได้เทลาเต้อาร์ตที่เราแบบอยากเท แต่ว่าในช่วงเวลาที่ยุ่งๆที่เป็น morning rush ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเทได้แค่พวกลาย basic ต่างๆ ที่เป็นแบบลายทิวลิปลายหัวใจเนี่ยจะเทบ่อยเพราะว่าเทได้เร็วประมาณแบบ 5 วิ 7 วิก็เสร็จละ ถ้าไปเทพวกแบบโรเซตตาหรือว่า swan เนี่ยก็จะเทช้ากว่าหน่อยเพราะว่ามันก็จะมีจังหวะต่างๆนะคะ ก็ จะเทช่วง morning rush ช่วงยุ่งตอนเช้าก็จะเทแค่ basic เนาะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันอาทิตย์ช่วงประมาณ 8 โมงครึ่งถึงประมาณสักมุกน่าจะถ่ายเนี่ยประมาณ 8 โมงครึ่งถึง 9 โมงครึ่ง 10 โมงนะคะ ในคลิปนี้ก็ลองดูนะคะว่าเราทำกาแฟกันไปอะไรยังไงนะคะ ตอนนี้เพื่อนร่วมงานของมุกนะคะล็อกกี้ก็ไปเบรกนะคะ ที่นี่จะเบรกในช่วงที่เหมือนจะไม่ค่อยยุ่งนะคะ แล้วแต่วันว่ากี่โมงก็จะใช้เวลาในการเบรกในแต่ละคนเนี่ยก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ซึ่งตอนนี้มุกก็ทำงานคนเดียวแล้วนะคะ ก็ step การทำงานเวลาที่ทำงานคนเดียวเนี่ยก็จะประมาณว่าดูว่ามี docket กี่ใบนะคะ แล้วเราก็ลองสแกนดูก่อนว่าเราสามารถที่จะทำช็อตเนี่ยตามออเดอร์เป๊ะๆเลยเนี่ยได้ทั้งหมดกี่ช็อตนะคะ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับจำนวน group head ของเครื่องด้วยนะคะ อย่างเครื่องนี้3หัวก็จริงแต่ว่าเขาใช้แค่2หัวก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ก็คือจะทำกาแฟเนี่ยได้ครั้งละประมาณ4แก้ว หลังจากที่เรา prep 4ช็อตนั้นแล้วเนี่ยมุกก็จะเลื่อนนะคะไป ตีนมแล้วก็เทนมแล้วก็ทำ4แก้วนั้นให้เสร็จแล้วก็กลับมาทำใหม่วนไปอยู่แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น step เวลาที่เราต้องทำงานคนเดียว ซึ่งก็จะเครียดแล้วก็มีความกดดันมากได้นะคะ ถ้าเวลาที่แบบมีออเดอร์เยอะๆ หรือว่าแบบเวลาที่มีลูกค้าแบบรีบ คนที่เขารีบแล้วเขามายืนจ้องเราแล้วเขาแบบว่าเหมือนกดดัน <laughs> นะคะ ก็บางทีก็มีลนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามแบบคิดว่าเราทำเร็วที่สุด เอาแบบทางไหนที่ effective ที่สุดนะคะ มีประสิทธิภาพที่สุด workflow ดีที่สุด แล้วก็พยายามไม่รีบมาก เพราะว่ายิ่งรีบมากเนี่ย เราจะยิ่งลนแล้วเราก็จะยิ่งแบบซุ่มซ่ามบางทีก็แบบนมหกบ้าง spill ของอะไรแตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมุกก็จะพยายามแบบ พยายาม calm ตัวเอง พยายามแบบผ่อนคลายนะ ไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องแบบลนมากนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าสภาพการยืนคนเดียวนะคะ เป็นยังไงลองดูค่ะ
Thank you. Have a good day. Thank you. Coffee up. Thank you.
การมาทำงานที่เมลเบิร์นนะคะก็ต้องยอมรับว่าเราทำกาแฟก็จริงค่ะ แต่ว่าเรายังจะต้องอยู่ในสายงานบริการที่เรายังจะต้องคุยกับลูกค้า รับออเดอร์ลูกค้า ทักทายขอบคุณถามหรือว่าบอกข้อมูล วันนี้เราเสิร์ฟกาแฟอะไร ห้องน้ำอยู่ไหน ช่วย ในสายบริการนะคะ คือเราก็ยังต้องทำอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เรายืนคนเดียวเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะแบบว่าแยกสติให้ได้เหมือนกันนะคะว่าโอเคเราทำกาแฟลูกค้ามองอยู่ลูกค้าต้องการอะไรหรือเปล่า หรือว่าแบบบางทีเวลาเรายื่นกาแฟให้ลูกค้าเนี่ยก็ต้องอย่าลืมแบบว่า enjoy I hope you enjoy your coffee or แบบหรือว่าพูดว่าhave a good day คือขอให้เขาแบบมีวันที่ดีนะคะ หลังจากที่ดื่มกาแฟไปก็คือยังต้อง interact หรือว่ายังต้องสื่อสารยังต้องแบบ ทักทายลูกค้าอยู่เนาะในสายงานกาแฟ ซึ่งมันเป็นเรื่องจำเป็นมากๆนะคะกับการทำงานที่คาเฟโดยเฉพาะ ที่อื่นมุกไม่ทราบนะมุกไม่แน่ใจแต่ว่าการทำงานที่เมลเบิร์นเนี่ยหลายๆร้านที่ทำเนี่ยเขาอยากจะให้เราเนี่ยยังคง interact ยังคงพูดคุยสื่อสารกับลูกค้าอยู่เป็นกันเอง ลูกค้าจำเราได้ เราจำลูกค้าได้ เราจำออเดอร์ลูกค้าได้ คือมี relationship ระหว่างบาริสต้ากับลูกค้านะคะ ร้านนี้ก็เหมือนกันนะ แบบลูกค้าที่มาประจำเนี่ยเราก็แบบจำออเดอร์เขาได้ เขาก็จำเราได้ เขาก็ทักทายเรา บางทีก็คุยกันว่าแบบวันอาทิตย์นี้ you ไปไหนมา you กำลังจะไปไหน คือมันก็เป็น relationship ที่เราสร้างได้นะคะ ระหว่างเรากับลูกค้า ก็ใครที่เขินๆอายๆนะเวลามาอยู่เมลเบิร์นบางทีก็ต้องฝึกเรื่องนี้ไว้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมาในอนาคตเนาะภาษาอังกฤษก็สำคัญนะคะ เพราะว่า เรายังต้องสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานว่าแบบกาแฟมันเป็นยังไง เราทำอะไรอยู่ เราต้องการอะไรนมอะไรต่อไป แล้วเราก็ยังจะต้องแบบสื่อสารกับลูกค้า เพราะฉะนั้นนะคะ ภาษาอังกฤษอย่างน้อยเบื้องต้นมาที่นี่สำคัญนะคะ แล้วก็จำเป็น แล้วก็ หัวใจด้านบริการก็ต้องมีด้วยนะคะ บางทีแบบเดินเข้าไปในร้านแล้วลูกค้าเดินเข้ามาแล้วเราแบบทำกาแฟอยู่อย่างเงี้ยมือเราไม่ว่างก็จริงเราไปหาโต๊ะให้เขาไม่ได้ก็จริงแต่เราสามารถที่จะแบบมองหน้าเขาแล้วก็ "Hey, how are you?" แบบสวัสดีวันนี้คุณเป็นยังไง What can I do for you? คือเหมือนกับฉันช่วยอะไรคุณได้บ้างคุณมาที่นี่คุณต้องการนั่งโต๊ะหรือว่าคุณต้องการซื้อ take away เราก็สามารถที่จะแบบบอก guideline เขาได้ว่า สั่งตรงนี้นะหรือว่าแบบรอตรงประตูนะเดี๋ยวจะมีคนพาไปนั่งโต๊ะอะไรแบบนี้นะคะก็เป็น detail เล็กๆที่แบบมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจไม่งั้นเหมือนแบบบางทีเหมือนเราเองก็ตามเราแบบยืนอยู่หน้าร้านเก้ๆกังๆว่าแบบเฮ้ยฉันเข้าไปเลยได้เปล่าแบบนั่งเลยได้ไหมหรือว่าต้องแบบยืนรอตรงนี้หรือว่าแบบเขาจะรับออร์เดอร์ตรงไหนแบบบางทีมันมีความแบบ เอ๊ะอะอยู่อย่างเงี้ยค่ะบางทีลูกค้าก็รู้สึกแบบไม่ comfortable หรือแบบไม่สะดวกใจไม่สบายใจเขาก็เหมือนเฮ้ยเขาอาจจะแบบไม่อยากนั่งแล้วไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นอีก skill หนึ่งเหมือนกันนะคะที่เวลามาที่นี่แล้วถ้าเรามีอยู่ติดตัวมาเนี่ยเวลาไปทำงานที่ไหนเนี่ยนะคะเจ้านายหรือร้านหรือว่าผู้จัดการเนี่ยก็จะชอบเพราะว่าเขารู้สึกว่าเราแบบ แคร์ลูกค้าเราแบบอย่างน้อยเราก็ยัง interact กับลูกค้าเรายังแบบดูแลลูกค้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างคำว่า coffee up เนี่ยนะคะก็เป็นคำที่เราใช้บอกเด็กเสิร์ฟว่าเฮ้ยกาแฟเรียบร้อยแล้วนะเสิร์ฟได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ บางร้านก็จะมีกระดิ่งให้เรากดบางร้านเราก็ต้องตะโกนบอกว่าแบบ coffee up เสิร์ฟได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าง docket นี้นะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยเมลเบิร์นเนี่ยเขาก็จะแบบเป็นความที่มันยุ่ง speed bar สไตล์นี้เนี่ยนมอะไรที่ลูกค้าสั่งเหมือนกันรวบออเดอร์ได้เราก็จะรวบมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านละว่าเราจะรวบได้แค่2แก้วอย่างร้านอีกร้านหนึ่งที่มุกทำเนี่ยเขาค่อนข้าง strict เรื่องคุณภาพมากกว่าร้านนี้นะคะเขาก็จะเหมือนกับว่าเอ้ยเรารวบได้แค่2นะไม่เกิน2เพราะว่าถ้าเกิดเรารวบเกิน2เนี่ยมันจะเสียเวลาในการแบ่งนมแล้วถ้าเกิด you แบ่งไม่ดีฟองมันไม่เท่ากันก็ไม่ได้คุณภาพต้องทำใหม่อีกแต่อย่างร้านเนี้ยค่ะก็คือสามารถรวบได้ถึง3แล้วก็4เขาไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะคะก็จริงๆแล้วคือมันก็แล้วแต่ culture หรือว่าประเพณีสไตล์ของร้านที่เราไปทำด้วยว่าเขาเคร่งแค่ไหนนะคะซึ่งถ้าเขาเคร่งมากเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติตามสิ่งที่เขาต้องการให้เราทำนะคะเพราะว่ามันก็หมายถึงคุณภาพของกาแฟแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ต้องการมากแต่เราสามารถทำได้มากกว่านั้นก็ถือว่าเป็นโบนัสให้กับเขาไปซึ่งแบบเราทำได้คุณภาพแบบมากกว่าที่เขาต้องการอะไรแบบเนี้ยค่ะก็คือแล้วแต่สไตล์ของร้านด้วย ส่วนการทำงานคนเดียวของมุกนะคะก็คือ <laughs> docket เข้าตลอดเวลาแต่ว่าก็ไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นคือก็จะเห็นว่ามีประมาณแบบ4 docket แล้วก็มุกก็จะใช้เวลาทำ4 docket นี้แล้วก็จะมีอีก4ก็คือมันไม่ได้มากมายขนาดนั้นแต่มันก็จะมีบางวันที่บางอาทิตย์ที่แบบ docket คือมาแบบดึงพรืดออกมาคือมีแบบ10ใบอันนี้ก็จะต้องแบบขอความช่วยเหลือซึ่งอย่างร้านเนี้ยก็จะมี manager นะคะที่เขาสามารถทำกาแฟได้ ล็อกกี้กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ยืนคนเดียวแล้ว แล้วก็ประจวบเหมาะกับอยู่ดีๆ ก็คือยุ่งมากขึ้นมานะคะ ก็เลยพอดีเป๊ะเลยนะคะ กับเวลาที่เขากลับมานะคะ ก็จะเห็นสภาพว่าแบบเวลายุ่งก็คือจะมาประมาณนี้ ก็คือมี docket มาตลอด ทั้ง take away ทั้งกินในก็คือแบบค่อนข้าง เวียนหัวกับนมนะคะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีนม full cream ซึ่งเรามีเครื่องตีก็จริง แต่ว่า ก็ยังกินในเนี่ยบางทีมุกก็ ไม่ได้ใช้เครื่องนะคะ เพราะว่านมที่เทออกมาจากเครื่องเนี่ยบางทีมัน ยังแบบ watery แบบมันจะแบบเหลวๆ คือต้องแบบวางทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ซึ่งบางทีเราไม่ได้มีเวลาแบบที่จะวางทิ้งไว้ประมาณแบบ 5 วิ 10 วิที่ให้เขา settle ก็เลยตีเองมันก็อาจจะเร็วกว่า แล้วก็เราก็รวบออเดอร์ได้ด้วยนะคะ ก็แล้วแต่จังหวะ นอกจากนั้นก็จะมีนม skinny milk มีนม alternatives ที่เป็นนม plant based นะคะ ก็จะมีนมถั่วเหลือง soy milk มีนม almond milk มีถั่ว almond มีนมโอ๊ตนะคะ oat milk มีนม lactose free ที่เป็นนมวัวที่เขาไม่มี lactose นะคะ แล้วก็ยังจะมีนม coconut milk ที่เป็นแบบ นมมะพร้าวที่ไม่ใช่แบบน้ำกะทินะ เป็นนมมะพร้าวเลยอะไรเงี้ย ก็คือร้านเนี้ยเนื่องจากว่ามีนมที่แบบมากมายหลายชนิดเลยทำให้ คนที่ทำตำแหน่งตีนมเนี่ย จะต้องเป็นตำแหน่งที่แบบแยก แล้วก็เรียงออเดอร์ให้ดี เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคือทำผิดทำพลาดทำช้า แล้วก็ต้องกะนมให้ถูกด้วย เพราะว่าบางทีแบบเยอะไปก็ทิ้งใช่ไหมคะ เปลือง ถ้าน้อยไปก็ไม่พอ เทนมไม่พอ เทลาเต้อาร์ตไม่ได้ เทแล้วไม่เต็มแก้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีปัญหายุบยับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คนที่ทำตำแหน่งทำช็อตก็ตาม หรือว่าตีนมก็ตามเนี่ย ก็จะต้องมีความแบบ concern หรือว่าแบบคิดเผื่อ แล้วก็ attention to detail ในส่วนของงานของตัวเอง เพื่อที่จะทำให้งานของตัวเองเนี่ยสำเร็จไปตาม docket ที่มันเรียงมาตามเวลาที่ลูกค้าออเดอร์ แล้วก็ถูกต้องตามที่ลูกค้าสั่ง เทเต็มแก้ว เทครึ่งแก้ว เท3/4ของแก้ว ใส่น้ำตาลเท่าไหร่ คนหรือยัง อะไรรายละเอียดแบบนี้ค่ะ ก็การทำงานคาเฟ่เนี่ยสำหรับมุกรู้สึกว่าถ้าคุณเป็นคนชอบในการทำกาแฟ เป็นคนชอบในอาชีพบาริสต้า มันจะเป็น 1 วัน 8 ชั่วโมงก็ตาม shift หรือว่าทำ shift สั้นแบบมุกบางวันทำ 5 ชั่วโมง ก็จะเป็นเวลาที่คุณสนุกมากๆ แล้วก็เวลามันจะผ่านไปเร็วมาก เราก็จะรู้สึกว่าเรา enjoy กับงานนี้ ถึงแม้มันจะมีงานหนักบ้างที่เราต้องแบบยกนมก็ตาม หรือว่าแบบบางทีต้องเปลี่ยน นมที่มันอยู่ในตู้เย็นทำความสะอาดต่างๆ หรือว่าแบบบางทีต้องหั่นส้มอะไรเงี้ยเป็นต้น มันก็ พอหันกลับมาทำกาแฟมันก็คือแบบเป็นความสุข เพราะฉะนั้นมุกคิดว่าแบบมุกคงทำอาชีพนี้ไปได้เรื่อยๆ เพราะว่านอกจากงานสอนก็คืองานทำคาเฟ่จริงๆเนี่ยคือเหมือนเป็นแบบความสุขที่เราได้ทำกาแฟทำงานเนี่ยเทลาเต้อาร์ตสวยๆ เรารู้สึกแบบ happy กับทุกๆวันที่เราได้ทำงานนะคะมุกก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่อยากจะมาเมลเบิร์นอยากจะมาทำงานอาชีพบาริสต้าหรือว่ากำลังฝึกอยู่เนาะก็ลองฝึกดูนะคะ ถ้าเกิด skill ยังไม่แน่นก็ไปหาร้านที่แบบเขาไม่ได้ซีเรียสมากแล้วก็ไปเก็บประสบการณ์มาก่อน แล้วก็พอเราเริ่มแข็งขันเราก็ค่อยไปขยับทำในตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือว่าในร้านที่ยุ่งมากขึ้น หรือว่าในร้านที่เขาแบบซีเรียสเรื่องคุณภาพมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูคาเฟ่ vlog ของมุกในการทำงานในอาชีพบาริสต้าแล้วก็ฟังมุกพูดมาเรื่อยๆ จนจบ vlog เลยนะคะ vlog วันนี้ยาวมาก แต่ว่าถ้าชอบ vlog สไตล์นี้แบบนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะถ่ายมาให้อีกก็คอมเมนต์บอกแล้วกันเนาะแล้วก็อย่าลืม subscribe หรือว่ากดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้คนทำ vlog ด้วยนะคะ MISSMOOK เมลเบิร์นค่ะ ใครที่อยากจะอ่านเกี่ยวกับนะคะ เป็นบทความเกี่ยวกับกาแฟก็ติดตามอ่านได้ในเพจของมุกเลยนะคะ MISSMOOK ก็จะเขียนลงเรื่อยๆอยู่ตลอดนะคะ อย่างที่ปักไว้บนสุดของเพจก็จะเป็นเรื่องของการชิมกาแฟเอสเปรสโซ่ก็ฝากติดตามเพจแล้วก็ YouTube ด้วยนะคะยูทูบเบอร์หน้าใหม่ สวัสดีค่ะ